อ่ะครับ ส่วนนี้จะเป็นการติดตั้งตัว Jasper Server นะครับ Jasper Server ของเราเนี่ย ก็คือ tool เป็น report tool ตัวหนึ่ง สำหรับการทำรายงานนะครับ หรือการพิมพ์ฟอร์มต่างๆนะครับ อย่างแรกก็คือ Jasper Server Community Edition ดาวน์โหลดนะครับ search ใน Google ก่อนเลย แล้วก็จิ้มไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกดาวน์โหลดแหมขอเป็น Community นะครับ ถ้าตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ต้องถอยหลังไปก่อน <coughs> ตัวนี้ ลิงก์นี้นะครับ ให้เลือก 64 บิต Linux นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดเข้ามาเลย อันนี้ก็ขอ no thank ไปก่อนนะครับ ไซส์ของตัว Jasper ค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เกือบ 500 เมก นะครับ ก็ รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ หลังจากเราดาวน์โหลดตัวนะครับ Jasper Server แล้วเนี่ย ซึ่งก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เป็นไฟล์นี้มา ลำดับถัดมาครับ ดาวน์โหลดอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Jasper Extension นะครับ ดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับ ฉะนั้นหลังดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยเราจะได้ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว Jasper Server ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว Jasper Extension ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเก็บเรื่องของฟอนต์ไทยและ Library ที่เกี่ยวกับภาษาไทยนะครับสำหรับการ Export PDF นะครับ โอเคครับ ลำดับถัดมาเราก็จะทำการติดตั้งตัวนี้นะครับ ก็ set property permission ให้สามารถ allow execute file ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ double click นะครับ ก็รอ ตัว Jasper ตัวนี้นะครับ ผมขอติดตั้งแบบ full option เลยนะครับ ก็คือถ้าเอาตัวบนเนี่ยก็คือทุกอย่าง นะครับ ต้องใช้ 1.5 กิก แต่เดี๋ยวเราเป็น custom install ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะให้ Jasper ติดตั้งที่path ไหน ก็เป็น path นี้นะครับ Bundle Tomcat ไหม Bundle ครับ Bundle Postgres ไหม Bundle ครับ Port Standard 8080 นะครับ Database 5432 นะครับ ตัวอย่างขอไม่เอา เพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลานะครับ แล้วก็ forward ไป การติดตั้งจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่ง ตัว Jasper Server นะครับ เป็นลักษณะเป็น แอป Server ที่เป็น web base ในตัวนะครับ ก็คือเป็นตัว generate report นะครับ แต่ว่าเครื่องมือสำหรับการสร้าง report เนี่ยนะครับ ของตัวที่ Jasper Server ใช้ก็คือตัว iReport ก็คือค่ายเดียวกันนั่นแหละครับ iReport จะเป็นเปรียบเสมือน Crystal Report ครับ เป็นตัวสร้างดีไซน์นะครับ ก็คือหลังจากดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราต้องไปดาวน์โหลดตัว iReport ต่อนะครับ ซึ่ง iReport เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเป็นอีก บทความหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นการสร้างการลิงก์การ Publish ขึ้น Jasper Server นะครับ <coughs> แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ทำยังไงให้ OpenERP เนี่ยไป execute ไฟล์ที่อยู่ใน Jasper เพื่อเอามาเป็น Form Base ใน OpenERP ใช้ได้นะครับ ที่จริงเนี่ยตัว OpenERP ก็มีฟอร์ม ที่ print form เป็น PDF ได้นะครับ แต่ติดเรื่องเดียวคือ มันไม่ค่อยยืดหยุ่นกับชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่นะครับ Standard Form ของตัว OpenERP เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไซส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Layout ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Text Bar ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Sub Report ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Custom Size เพจ1เพจ2หน้าไม่เท่ากันนะครับ ซึ่ง Standard OpenERP ค่อนข้างทำยากนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นหา tool อื่นช่วย OpenERP นะครับ ก็มี Third Party หลายหลายค่ายนะครับ ที่สำหรับ execute report ได้นะครับ หลายเจ้า Pentaho ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ Pentaho ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง นะครับ โอเคใกล้จะติดตั้งเสร็จแล้ว ตัว Jasper นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จไม่ได้รันเป็นแบบ Service Base นะครับจำเป็นจะต้องทำ crontab เองนะครับ เปิดเครื่องมาให้ Start อัตโนมัตินะครับ หรือจะมา Start มือผ่านตัว Terminal ก็ได้นะครับ โอเค 100%แล้วครับรออีกสักพักเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว <coughs> ถ้าคุณลง sample ไปด้วยก็จะนานกว่านี้นะครับ เอาละ จะเสร็จ ระหว่างนี้ก็หากาแฟกินก่อนได้นะครับ อันนี้ผมลงบน Solid State นะครับ ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ แต่ถ้าลงบน Hard Disk ก็ประมาณสัก 20 ครับ ประมาณนั้นนะ ถ้าลง Sample ด้วยก็นานหน่อยนะครับ ยิ่ง CPU ช้าๆ ก็นานอีกนะครับ ตัว Jasper Server นะครับ ถูกเขียนด้วย Java นะครับ ดังนั้นหมายความว่ามันจะกิน resource ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ขอทำอะไรเลยนะครับ ไม่สตาร์ทแล้วก็ไม่ built in ตัว Heartbeat ด้วย โอเคนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ Home Jasper Server นะครับ แล้วก็มีนู่นนั่นนี่เยอะอยู่ เอาละ คราวนี้เรามา extract ไฟล์ตัว extension เสริมนะครับ ใน extension เสริมนะครับ จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ 1 ก็คือส่วนที่เป็น jar file ก็คือ library ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึง โอเค มันคือ number text ครับ มันคือ number text เอาละ ให้ copy ไฟล์นี้นะครับ copy ไปไว้ที่ Jasper Server นะครับ ใน Tomcat แล้วก็ library ครับ paste มาเลยนะครับ number text jar ตัวนี้เป็นตัวที่แปลงตัวเลขให้กลายเป็นตัวหนังสือ support ไทย ญี่ปุ่น อังกฤษ อื่นๆอีกมากมายนะครับ ตัวนี้เป็น Open Source มาที่ผ่านการโมให้สำหรับไทย ภาษาไทยถูกต้องแล้วนะครับ เพราะ standard ที่ดาวน์โหลดมาไม่ถูก ตัวที่2นะครับ Classes tar ก็ extract อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะได้ใน Classes Font นะครับ ให้ copy ไฟล์ไปไว้ที่ Apache Tomcat เหมือนเดิมนะครับ Web App Jasper Server แล้วก็ Web INF นะครับ แล้วก็ Classes ตัวนี้จัดการ copy ให้หมดครับ copy แล้ว paste ลงมา คราวนี้เนี่ย extension อาจจะซ้ำนะครับ ก็ถ้ากันเหนียวนะครับ กันเหนียวเดี๋ยวก่อนนะครับ cancel ตัว extension ตัวนี้ขอ rename ก่อน โอเค ฟอนต์มา ฟอนต์มา extension ปึ้ง โอเค ตัว extension ตัวนี้ผมได้นะครับ embed ตัวฟอนต์ Tahoma Arial Minchol Narossi และตัวฟอนต์ภาษาพม่านะครับ เอาไว้แล้ว หมายความว่าเราสามารถ export ฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยและภาษาพม่าได้ และก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับเยอะเลยนะครับ 3 ภาษา export แต่ว่าขอให้ใช้ฟอนต์ที่ถูกดีไซน์เป็นพวกนี้นะครับ Deja Vu Narasi MS Minchol แล้วก็ไอตัวเนี้ยอ่านไม่ออก โอเคนะครับ Arial ก็ได้นะครับ เอาละ คราวนี้หลังจากติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ขอเข้า terminal ครับ <coughs> ขอเข้า terminal นะ แล้วเราก็จัดการเข้ามา Jasper Start Jasper ด้วย line command นะครับ ก็คือ cd เข้ามาใน Jasper ตัวนี้นะครับ แล้วก็ dot slash นะครับ ctl script แล้ว start เป็นการ start server นะครับ มันก็จะเปิด port Postgres เปิด port Jasper ที่จริงคุณสามารถแยกกันลงได้นะครับว่า Postgres อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้อง embed รวมในที่นี้เนี่ยผมติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ คือรวมล่างทุกอย่างเดียวกัน แต่ถ้าคุณมี Jasper Server Postgres Database อยู่แล้ว คุณก็ตอนติดตั้งเนี่ยเลือกแบบ Custom แต่ไม่ต้อง embed Postgres ครับ แค่บอก path ว่า IP ของ Postgres IP อะไร user อะไร port อะไร password อะไรก็พอครับ หรือถ้าคุณโอเคต้องการแยกชิ้นนะครับ ก็คือแบ่งตัว report server ออกไปเนี่ยก็ลงแบบที่ผมลงได้เลยนะครับ เครื่องนี้เป็น Jasper ล้วนๆ 100%ตัว Postgres Database ทำหน้าที่เก็บอะไร เก็บ configuration ต่างๆของ Jasper ครับทำหน้าที่แค่นั้น ไม่ได้ทำอะไรเลย ฉะนั้นมันจะใช้ database size ที่เล็กมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น report ใหม่ ไม่ว่าจะเป็น config file จะอยู่ใน Postgres เล็กนะครับ เล็ก ถามว่า embed ได้ไหม embed ได้นะครับ โอเค เมื่อ start เสร็จสักพักหนึ่งนะครับ เนื่องจาก Java นะครับ ใช้แรมค่อนข้างดุนะครับผมใช้คำว่าค่อนข้างดุ <coughs> เราก็เข้าเบราว์เซอร์นะครับ Jasper ลงที่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ IP เครื่องนั้นนะครับ ตามด้วย port colon 8080 ถ้าเป็น standard นะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเป็น ฮะแต่กี้นี้ผมเครื่องตัวเองก็ localhost เลยนะครับ ถ้าเข้า 8080 เฉยๆนะครับ มันจะเข้า Tomcat Server นะครับ ต้อง slash ด้วย Jasper Server อีกทีหนึ่งนะครับ เอาล่ะ ตัวสคริปต์ไม่มีอะไรนะครับ process ก็กินค่อนข้างดุ ก็ดุดุ เดี๋ยวจะดุนะครับ ตอนนี้แรมผมมีแค่กิกเดียวเนี่ย เอาไม่อยู่นะครับ โอเค Standard User ก็คือ Jasper Admin Password ก็ Jasper Admin เช่นเดียวกัน โอเคนะครับ ฉะนั้นการติดตั้งตัว Jasper ก็สำเร็จด้วยดีนะครับสำเร็จด้วยดี โอเคครับ ในสำหรับ session นี้ก็ขอจบวิธีการติดตั้ง Jasper Server ไว้เท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ